สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็มีอูน้ำไส้
ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
กับเก่ามาแชร์นำ
ครับกับ
ครับ
กับสำลีพารวยนะครับเด้อ
สัมฤทธิ์พารวย
ครับ
ครับ
เอาคลิปนี้ก็เป็นแนวทาง
ครับ
อาจารย์พานทองครับผม
ครับ
ครับ
ก็เป็น
สัมฤทธิ์พารวย
ครับผมมานำเสนอไส้ล้วนเนาะครับ
ครับ
<laughs>
สายล้วน
ครับ
เลขเลขติดบนอาจารย์แม่นเด้
แม่นครับ
อืม
อาจารย์พานทองนี่ครับ
หลุดแค่ตัวเดียวเนาะครับ
ครับหกเจ็ดแปดครับผมว่าหันเพิ่นให้เขาเทิงเจ็ดเทิงแปดเลยครับผม
แม่นครับ ครับ
มาเกาะติดตามเพิ่นนะครับ
อ่าตามตามตัวครับผม
อาจารย์พานทอง
ครับหนึ่งกันยายนครับพี่น้องเนาะ
หนึ่งกันยายน
ครับ เอา
เขาว่างวดสิมานี่ล่ะครับ
ครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทางสัมฤทธิ์พารวยในเด้อครับผม
ครับ
แล้วก็
อูน้ำไส้ครับผม
อูน้ำชัย
ครับ น้ำใจเก่ามาเชียร์ครับผม
ครับ
เอาไปสอบถามอาจารย์เลยครับผม
ครับ
ต่องวดเลยครับผม
ครับ อาจารย์จะให้ตัวเด่นตัวเน้นเลยเนาะครับ
ครับตัวใดครับผมเลขติดบนงวดนี้
แม่นครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
สำลิด
ครับผม
สำลิดพารวยสวัสดีครับผมอาจารย์
ครับครับครับ
อูน้ำไส้สวัสดีครับ
ครับผม
<laughs> ครับสบายดีวะครับผม
เออก็พออยู่พอกินอยู่วันวันหนึ่งหันมัน
เออ <laughs> เยอะกิน
วันหนึ่งตาว่ามัน เอ่อหวยหายอย่าง
พิษเป่านะครับผมพิษเป่า
พิษเป้าหน่อยเดียว
เออ
ครับ
ผิด
เสียดาย
ตัวเดียวนะครับ
ครับ
ตัวเดียวนึงอ่ะ
ครับ
ครับตัวเดียวหนึ่ง
แม่น มานำกันอีกแล้วครับผม
เออมันกัน
เจ็ดกับแปดมานำกันพิษแต่สอง
ใช่
เกือบจับคู่กันมาอีก
อืม
ครับ
ครับ
หกเจ็ดแปดเพราะว่างวดก้อนผุนนั่นสามสี่หามานำกันหมดเลย
โอ้
เลขอาจารย์
ใช่
ครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ห้าหกเจ็ดเนี่ย
งวงวดใหม่นี่บ่ครับ
งวดไม่นี่บ่ครับผม
ไปห้าหกเจ็ด
อาจารย์
ห้าหกเจ็ด
โอ้ หกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดเลยบ่ครับ
ห้าหกเจ็ดมันมันห้าหกเจ็ดนี่บ่รู้มันสิมานำกันบ่
เด่น
ครับ บน
เล่นเลขเลขติดบนเนาะอาจารย์
เลขที่บน
ครับ
เลขติดบนห้าหกเจ็ดต้องมีให้เห็น
ครับ
อาจารย์พานทองรับประกันจักเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้ยมันหลายเปอร์เซ็นต์ล้านล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้เอาเป็นล้านเลยเถอะครับ
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์
ฮะ
<laughs> เอาเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะครับเนาะ
ของแท้
มันรับประกันได้เลยนะ
ต้องมีให้เห็นห้าหกเจ็ด
ครับต้องมีเห็นนะ
ครับ
ห้าหกเจ็ดนะครับ พี่น้อง
เอา
เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ
จับ ตัว
พ่อเบิ่งเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ
เป็นแนวทางครับผม
ของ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 ผู้ใดนี่
ของเอ่อสัมฤทธิ์พารวยนะครับ
ของสมเด็จ
ครับ
ครับ สัมฤทธิ์พารวย
ของสมเด็จ
แม่นครับ ฝากเนื้อฝากตัวให้เด้อครับ หัวแต่เฮ็ดใหม่ครับ
ครับบ่ฝากบ่เฟิกละเอาไว้หันละ
โอ้
เอา
ลุยเลยแม่นบ่ครับ
เอาลุยเลยบ่พ่อ
เอาเลยเลย
จะได้
โอ้ ครับ
เอาแนวทางพอเนี่ยลงไปให้ปังๆเลยครับผม
ครับ
เอาดิ เอาได้ป่ะนี่
เอาบาดนี้เอาเข้าเรื่
ครับ
เอาเข้าเรื่องเลยครับ
อง
วิ่งบนศูนย์
วิ่ง
หลักหลักสิบ
วิ่งบนศูนย์
บนศูนย์
หลักสิบ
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 ตัวน้อยๆหลักสิบ หลักสิบ
จับคู่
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 จับคู่ จับคู่เลยอ่ะ
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดครับ
สอง
สองศูนย์เจ็ด
ศูนย์ เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
ครับสองศูนย์เจ็ดบ่ครับ
อ่าสองศูนย์เจ็ด
ครับครับคิดว่ามาศูนย์ในวันนี้
โอ้ศูนย์
โอ้
ศูนย์มา
ศูนย์แท้ๆเนาะครับ
ครับ
ครับ
<laughs>
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
เม็ดเดียว
ครับ
เม็ดเดียวบ่ครับ
ครับ ศูนย์กับโมโหก็สิคือกันละมั้ง
ไป
มื้อวานติครับ
ศูนย์กับโมโห
ศูนย์กับโมโหเอา
โอ้ เอาฝันว่าได้ศูนย์
ครับ
บาดนี้ล่างนี่บัด
เอา
ล่างบ่ครับ
วิ่งล่าง
โอ้ ล่างก็มาครับผม
วิ่ง ล่าง
วิ่งล่างห้า
ห้าบ่ครับ
ห้าครับผม
ครับ
ครับ
ห้าหลักสิบ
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 หลักสิบคือกัน เขียนหลักสิบอืม
โอ้ ทั้งบนทั้งล่าง
ห้าแปดครับ
จับ
ห้าแปด
จับคู่ห้าแปด
คู่
ครับ
จับคู่ห้าแปด
ครับ
ครับ
จับคู่
คู่
ห้าแปด
ข้ออูคู่ไม่
ครับคิดว่ามานะหวยตัวเนี้ย
จับคู่ยัง
ห้าแปดครับ
ห้าแปดครับ
ครับ
เต็มเต็ม
ครับเต็มเต็ม
ครับเต็มๆครับ
ครับ
ครับให้อย่างละสุดเนาะครับ
ตอน โอ้ ตามสไตล์เพิ่น
ครับผม
โอ้
ทางละสุด
เดี๋ยวจะมาตามโค้งสุดท้ายอีกเด้อครับพ่อครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
ฝันดีบ่ครับผมเมื่อคืนนี่วันพระฝันดีบ่ครับ
แล้ว เอ่อบ่ฝันเด้อเสีย
โอ้ หลับสนิทเลยบ่ครับพ่อ
รับสนิทเลย
หมดสิทธิ์เลย คำนวณอย่างเดียว
เบอร์ คำนวณอย่างเดียวบ่ครับ
ครับ
ครับตีหนึ่งกับตีตื่นขึ้นก็ไป
เพิ่นไปอั่นขายของอยู่ตลาด
ทำงาน
โอ้
พ่อเพิ่นบ่ค่อยมีเวลานอนเต็มอิ่มปานใด
ครับ
ครับ
ตีหนึ่งตื่นขึ้นก็ไปทำงาน
ครับ ตื่นขึ้นไปทำงานแล้ว
แล้วก็ต้องขนมขาย
ครับ
โอ้ คนขยันเนาะครับ
แม่น
บ่ขยันก็บ่ได้กินเนาะ
งวดนี้ต้องมาแน่ๆ ครับผม รางวัลคนขยันเลขต้องเข้าเด้อครับพ่อ
เออมันก็สิเข้าอยู่แล้วมั้ง
ครับ
โอ้ย
<laughs>
พลาดตัวเดียวหนึ่งครับ
เออ เบิ่งเพิ่นมั่นใจโลด
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดมี
ครับ
มีมีตัวจับคู่นี่สอง
ศูนย์
ศูนย์เจ็ดแม่นบ่ครับเด่นครับ
ครับ
ครับครับครับ
ตัวเดียวเลย
ครับ
เอาตัวเดียวเลยทนๆเลย
ตัดเลนตัดเลน
ครับ
อืม
ตัดเลนบ่ครับอาจารย์
ตัดเลนบ่อาจารย์
เอ่อแล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่ศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับ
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 ศูนย์เจ็ด
บอนี่ต้องอยู่เลขบนอยู่แล้วอ่า
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดครับ
ครับ
ขีดละนำครับ
กลับนำบ่ครับผม
ฮะ
กลับอยู่บ่
กลับบ่
ตัดก็แล้วแต่สิตัดไม่ตัดแล้วแต่ตัดรถ
อ๋อกลับ
ตัดโลด
กันว่า
กลับโลด
เออมันจับคู่เข้ากันเนาะ
ครับ
ครับผม
อืม
อืมเตือนมันบ่มานำกันหมดทั้งสามตัว
เออ
แต่ว่านี่ก็แสดงว่า
เออ
อาจารย์ให้เลขความสำคัญคือเจ็ดครับผม
เพราะว่า เพราะว่ามันสิมานำกันอยู่เด้เพราะว่า
ห้าหกเจ็ดนี่บ่ครับ
ห้าหกเจ็ดบ่ครับ
ครับหาหกเจ็ดนี่หกหาหกเจ็ดนี่
กอดข้อกันอีก
มันสิบ่กอดข้อกันดอกเพราะว่า
เอาอ๋อบ่กอดข้อกัน
บ่บ่เข้า
ครับมันสิกอดข้อกันดูเสียบ่
บ่กอดกันอืม
จับใส่เล่นเอาเนาะครับพ่อ
ครับครับ
จับลิ้นเอาเด้อครับ
จับเล่นเอา เ
ครับ
ครับ
พิ่นให้ห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้อง
ครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็จับให้แล้วล่ะศูนย์เจ็ด
กัน กัน กันกันพ่อให้ผิดกะหาจับคู่เอาได้อแต่หาหกเจ็ดนี่มันมาแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้
ครับ
ครับ
เพิ่นให้
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นเด้
อ๋อ
ครับ
เพิ่นว่า
ครับ นี่แหละครับผม อาจารย์พานทองปล่อยต่องวดครับผม
อืม
ครับ
ครับ
ปล่อยต่องวดไม่รอ ไม่รอช้า
ครับผม
ครับ
ครับ
อ๋อวิ่งล่างหาครับผม
ครับ
ครับ
เอาจิตรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่เด้อครับผมเก่ามาเชียร์
ครับผม
กับ
อ่า
สัมฤทธิ์พาโชคนะครับเด้อ
สำเร็จผ้ารวยครับผม
ครับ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 
ครับกับอู
หลงซื้อแล้ว
ขอบคุณหลายๆ
นำชัยเด้
ครับ
ครับ
อครับผม
โอ้นำชัยครับผม
ขอให้รับรับด้วยนะ
ครับ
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 เช่นกันเด้อครับอาจารย์
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับอยู่ดีไม่แห้ง
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ปิด
เอาครับพี่น้องครับผม
ครับ
ครับสำลิดสรุปด้วยครับผมบัดนี้ตัวเลขอาจารย์พานทอง
มีตัวใดแหน่เนาะครับ
ครับสำ
มีห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้อง
ครับเลขติดบน
เลขติดบนเด้อครับ
อ่า ครับ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดต้องมีให้เห็นเนาะ
อ่า ต้องมีให้เห็นเพิ่นว่า
ครับ
วิ่งวิ่งนี่เพิ่นให้วิ่งศูนย์นะครับศูนย์นี่หลักสิบเพิ่นว่า
หลักสิบครับผม
ครับบาดนี้เพิ่นจับคู่เพิ่นจับคู่นี่
สอง
สองศูนย์เจ็ดครับ
ครับเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับ
ตัดเลนกะ
ตัดเลนกับศูนย์เจ็ดนะครับเด้อ
ศูนย์เจ็ดครับผม
ครับ
อืมศูนย์เจ็ดก็เล่นไป
เอาครับกะมาที่เลขล่างครับผมเนาะเลขล่าง อาจารย์พานทองให้ห้าครับผมหลักสิบแล้วก็จับคู่ห้าแปดเม็ดเดียวเช่นเคยครับพี่น้องครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมมื้อนี้ก็สำลิดพารวยครับผม แล้วก็
อูนำชัยเนาะครับ
โอ้น้ำชัยครับผมครับ อาจจะตะคุกตะคักจักหน่อยเด้อครับพี่น้องมือใหม่จักหน่อยครับผมครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมถ้าอ่าผิดพลาดหยังไปเนาะครับผมก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆครับผม ครับท้ายคลิปนี้ก็เอาสำลิดอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม
ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆเด้อครับ เด้อสำหรับคลิปนี้
ครับครับไปส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ